สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง พาพี่น้องค่ะ มาจุมือนี่ซอยจุนะค่ะบลาบ พาพี่น้องมาซอยจุน้ำกันมือนี่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่มึงดูเนื้อสดๆเขาค่ะ
อืม
อ๋ออ๋อ มาเลยเด้อคุณน่ะเซลน่ะพี่น้องอ๋อมันน่ะเป็นก่อสั่งเด้อค่ะ เซลใส่ขวดเออใส่แก้วมาเลยมือน่ะ อ๋อคุณน่ะ แซ่บค่ะ ผักสดๆมันเนี่ยพระถาดหนึ่ง อืม หอมหอมเนอะ หอมไม่ต้นเขาแบบ
ตับตับกับตับตับ
มา อืม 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 อ๋อ หาไปน้อง พันสามสิบกีบ แก้เปรี้ยวขมๆ เพราะเราจานออกเลย อืม แจงค่ะ อืม เขาคุยตับวะ
อืม
พังนอก อืม อืม ตอนเอ็นแบบ
สามสิบกีบสามสิบกีบ
โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง ลืมใส่เสื้อแขนยาวซะละ อ๋อ อืม ยัง
ได้ปะ
อืม เพื่อลมแห้งละ อืม คิดอยาก
อืม แก้วแซ่บ
มา เนี่ยแก้วแสบอ่ะมึง
ครับ
อืม ผักอันนี้มันก็ซื้อน้อยได้ดีแค่ว่า
ตับกับตับเยอะ
ผักหลายๆ อืม เป็นสามสิบกีบ อืม อืม คือแบบ น้ำคิดอยากแซ่บ
อืมตามไปกินแล้วแซ่บไหม
ว่ามันยิงอย่างบ่คือบ่ได้ดัง อืม เออ งานต่ออืม
เนี่ย
ต้มฮัก แต่ว่าเจียวแซ่บนะ แต่ว่าแซ่บก็จบเลย แต่ว่าเพิ่นมักกินแบบ พี่อยากพูดซ้ายเพิ่นจะมากินขมๆแบบเอาไว้ขมๆสดๆจากอันนั่นนะ อืม อืม อืมอืมอืมสายจูซุมื้อนี้นะ เพิ่นก็กินกันไปหมด ไปฮอดวงการดารา มื้อนี้อยู่ดีๆก็คิดอยาก ที่จริงแม่สวนสูบบักมี่นี่มื้อ อืม หนาวครับ
น่ากินแบบ
หน้าม้าสองสามมือถนนหนาหางเขาน้าจะสำเร็จมาก เอาก็ต้องอยู่กันไปพี่น้อง ทำใจละ สามบุกเปียของจะไม่ไหว สมมตินี่พนังกักน้ำ กักน้ำแล้วน้ำเอาพระทันล้นของออกมาแบบ เปียกเมื่อนะสมๆ แล้วกี่ยังเปียกเฉพาะจุด อืม ผักนอก ครับ ที่ยึดต้นเขา อ๋อ เข้ากันขนาดพี่น้อง เสียงล้ม เฮ้ยลืมไปเสียงกันยัง เสียงล้มกับ เสียงล้มกับเสียงสาวมาเลย
เนี่ยฮะ
<laughs> เสียงสาว <laughs> น่ะมานี่แล้ว สวัสดีครับก่อนหรือยังนั่งลงมันก็เห็น
นั่งลงเนี่ย
สวัสดีครับ
น้ำมีนะครับ
ลูกจะไปอะไร ออกมาข้างนอกไม่ได้พี่น้องนาวไร อืมมือแข็งมือ
พายดีไหม
อืม
อืม
จะเห็นตอนนี้ไง เห็นปุ๊บเปิ้ลแก้วดีเนาะวันนี้ตอนไง แต่เขาไปกินอยู่ร้านนั่นที่บ้านร้านอย่างก็เขาไปกินดูดู มันจะเห็นพอดีคำเลย บางตอนมันไม่เอ็น
อืม
อืม กินบล็อกเก่ง กินบล็อกเก่งซ้ำไหนซ้ำหนึ่งกับบล็อกหน้าเตะเขาโก ที่พ่อประตู ที่พ่อตา ก็บ่มีแขวมันปะ เนียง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 นัวนัวหลักกรึบเลย ยำบะขาดอ่ะ แล้วมากินเนื้อ
อืม มาครับ
เฮ้ยหนาว ลืมใส่ใจกันยาว อืม
จับจับน้ำกิน
อยู่ห้องบ้านห้องหนาวข้าว
หลุมอยู่กลางลงเนาะ
อืม
จับหลุมหนึ่งเต็มครับ
อืม เนื้อ น้ำไปกินมันก็จุแซ่บ กรอบเลย
อันนี้มือถูมาเนี่ย อันที่เราจะเป็นแผ่นแล้วแซ่บ
กินเนื้อนี่ต้องยกให้พี่มอนนะคะ สั่งกัวชวนเนี่ยอืมแล้วกินไปแซ่บอีหลีแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักเนื้อเข้าไปเบิ้งเลย แล้วกินเป็นแซ่บอีหลี
แซ่บของเรานี่
บางพริกเนี่ยเรากัดได้ละปุ่ม
ผักกระไร
กินเนื้อย้ำแต่ก็อดกินไม่ได้ เพิ่นมาเล่นน้ำให้เจ้าสู้กินอ่ะ แซ่บแซ่บแล้วมือนี่ฉันจะให้แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
เพราะว่าเผ็ดแล้วกับข้าวคั่วอะไร อืม
แล้วก็บกขมบ่ปานใดมันมีแต่พวกนัวดีอยู่
อืม ผมก็เดี๋ยว
อืม แต่ผมบ่นัวนี่มันจะว่า
บีหมด
นั่น ถ้ามีแซ่บ
อืม บีเหลือกว่ายุกก้นกว่าปะเดี๋ยว
เพราะว่าเป็น นัวดี
ถ้างั้นเนี่ยเขาเนี่ยขาดนัวไม่ได้อีหลีน่ะนะป่ะปะ อืม
กินกับเขากัน
เมื่อไหร่ คือหน่อยหน่อย
เอาสามสิบกีบของตับ
อืม ตำนี่กันบ้าเลย
สามสิบกีบไม่ใช่
สามสิบกินมันจุแซ่บ
ยำปัดปัดเดียบ
อืม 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 ว่าเป็นละละ อืมน้ำเป็นหน่อยจะหักฮะ
<coughs> มันน่ะมันหน่อยบัด
อืม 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 พอแล้วค่ะ น้ำก็ไม่ต้องกินเส้นน้ำแข็งเลยพี่น้องเย็นเย็นค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะมื้อนี้อยากหลายพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกัน ซอยจุเนื้อสดแจ่วเพียขมๆมื้อเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ โอ้อิ่ม ยังไงกับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะเสริมหักพี่น้องนะคะ